ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น Grow a Garden อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้นะครับผมจะมาลองเป็นเจ้าของเกมดูนะ ว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับใครอยากมีสัตว์เลี้ยงเทพๆไม่ว่าจะแรคคูนผึ้งดิสโก้แมลงปอ หรือผล candy ที่ขายแล้วรวยทันที ก็สามารถไปจ่ายกันได้ที่ Bubble Shop เลยครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยมากดเติมเลย น่าใช้ ห้าร้อย Robux นะในการเป็น Admin ในการเป็นเจ้าของเกมนี่ครับห้าร้อย Robux จริงด้วยถาวรปะเนี่ยนี่ครับซื้อมาแล้วแล้วไงต่อสามารถเสกเมล็ดอะไรก็ได้เสกสภาพอากาศอะไรก็ได้นะครับ free seed สามารถเคลมได้ได้ Candy Blossom มาวิธีการหา Candy Blossom นะฮะแบบง่ายๆผมได้มากี่อันอะสี่อันใช่ปะนี่ครับปลูกไปเลย Candy Blossom แต่ก่อนอื่น Admin Panel ต้องทำยังไงหรอให้เราเอาเกมเข้าใหม่หรอหรือไงอ๋อนี่ไงมาแล้วนะครับ Owner Panel สามารถ spawn ได้ทุกอย่างเลยนะครับสภาพอากาศนะครับก็สามารถเสกได้เลย spawn ดิ นี่ครับเป็นฝนตกแบบทองอันนี้คืออะไรหนึ่งล้านเช็ค เฮ้ยสามารถกดเพิ่มเงินให้ตัวเองได้เลยนะครับโอเคครับมาเดี๋ยวเราเนี่ยลองมาเสกผลไม้มาปลูกดีกว่านะครับแล้วก็มันมีผลไม้แปลกๆด้วยนะครับอย่างเช่น wooden wooden นี่นะฮะแล้วก็ walking shark walking shark อ่ะตาลาเล่โลตาลาล่านะฮะนี่ครับเป็นตาลาเล่โลตาลาล่าจริงด้วยเอ้ยเดี๋ยวผลตุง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 ซาโฮล่ะเก็บเลยหน้าตาเป็นงี้ฮะปลูกตาลาเล่โลตาลาล่านี่ครับปลูกไปเลยโตมาเป็นฉลามที่ดีของสังคมนะลูกเดี๋ยวผมเนี่ยลองเสกสภาพอากาศทั้งหมดนะครับมาพร้อมกันแล้วกัน พร้อมกันให้หมดอ๋อนี่ไงทอร์นาโด มาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหมั่วหมดเลยครับตอนนี้ mutate เต็มตัวอุ้ยฉลามยักษ์ฉลามยักษ์ตัวใหญ่มากไหนอะไอตัวใหญ่ๆตัวเท่าบ้านโอ้นี่ไงตัวเท่าบ้านเลยนี่ครับตัวใหญ่มากเดี๋ยวปลูกทุงทุงทุงซาโฮราบ้างดีกว่านะฮะโอ้โหตัวโคตรใหญ่รอไปขายดูนะครับจริงๆไม่อยากขายเลยอะตัวใหญ่มากรอไปขายดูนะฮะตัวนี้ โอ้เจ็ดล้านเลยเหรอตัวเดียวโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะใครที่อยากลองเล่นก็สามารถพิมพ์ไปใน Roblox ได้เลยนะครับว่า Grow a Garden Modded นะครับผม